ดีจ้านะคะ มื้อนี้นะคะพี่นิดกะนะคะ สิมาเฮ็ดคลิปนะจ๊ะพี่น้อง สิมาเฮ็ดคลิปคลิปหนึ่งนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ด้วยจ้านะคะ นะคะ ในเรื่องของการที่ว่านะคะ เจอเอิ้นหยัง เจอสถานการณ์อีหยังกะบ่นกะจ่มไปเบิดนะจ๊ะพี่น้องนะคะ โดยเฉพาะนะคะ ชีวิตของเขาค่ะ หรือว่าเรื่องของการเงินค่ะทุกคนค่ะ สมมติว่าวันหนึ่งเนี่ย เราเจอเหตุการณ์อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ มันเกิดขึ้นนะคะ ในชีวิตของเรานะคะ ถ้าวันนี้ไม่อยากให้เงินที่มีอยู่นะคะ ไม่มาอีกก็ไม่มาแล้วก็หมดไปนะคะ แนะนำค่ะเลิกนะคะ เลิกบ่นค่ะ เลิกบ่นแล้วก็เลิกแบบ เอ้ยถ้ารู้ตัวว่าจะหงุดหงิดอะไรอย่างเงี้ย ก็หยุดนะคะ เพราะว่าตามหลักกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลค่ะวันนี้พี่ก็ได้นะคะ พี่อธิษฐานจิตค่ะนะ พี่เอาเงินนะคะ มานับนับแล้วก็สำนึกรู้คุณต่อเงิน ทุกบาททุกสตางค์ค่ะที่เราได้มานะคะ เพื่อนๆเป็นใครก็ไม่รู้ขอให้เราได้เจอกันนะคะ บุญเสมอกันเราจะได้เจอกัน จริงๆแล้วพี่ว่าจะไม่มาทำคลิปอะไรแบบนี้แหละแต่ว่าเราอดไม่ได้ เพราะว่าเราอยากจะให้คนอื่นรู้เคล็ดลับนี้ด้วยค่ะนะ ถ้าเราหยุดบ่นเกี่ยวกับเรื่องการเงินค่ะ แล้วเราก็นะคะ มีความสุขรักกับสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ค่ะ แล้วก็รักตัวเองให้มากๆค่ะนะ ใครที่กำลังแบบ รักคนอื่นไม่ได้ใส่ใจตัวเองเลยค่ะนะ ตั้งแต่หัวยันจุดเท้านะคะ บอกเลยว่าคุณจะเสียใจภายหลังค่ะนะคะ แล้วนะคะพี่ก็เป็นมาก่อนแล้วค่ะนะ จึงมาแบ่งปันนะคะ แล้วก็เราจะเข้าใจคนอื่นได้มากขึ้นว่า เราจะไม่มีแต่ว่าคนอื่น แต่พอเรามามองย้อนตัวดูตัวเราแล้วว่า เราก็เป็นเหมือนกันนะคะ เราต้อง สงบสติอารมณ์มาที่ตัวเราด้วยว่าเราเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะคะ เราว่าคนอื่นได้แล้วเราอะนะ อะไรประมาณนี้ค่ะนะคะ เพราะในอดีตพี่ก็เป็นคนหนึ่งค่ะที่มีแต่แบบว่าคนอื่นค่ะ แต่ลืมดูตัวเองค่ะ แต่ปัจจุบันเนี้ยจะไม่ค่อยเป็นแล้วนะคะ แต่ก็มีบ้างอาจจะพูดถึงเรื่องของนะแฟนนะ ในอดีตหรือคนปัจจุบันนี่แหละ แต่พอเรารู้ตัวว่าเราพูดเราก็จะปรับตัวปรับใจแล้วก็ขอโทษตัวเอง แล้วก็คิดใหม่นะคะอันดับแรกต้องขอโทษค่ะ ในร่างกายของเราในความคิดของเราเนี่ยค่ะ ถ้าเรารู้ตัวว่า เราอะรับพลังงานลบๆเข้ามาในร่างกายในจิตวิญญาณของเราเยอะนะคะ ให้เราขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะ จิตวิญญาณของเราขอโทษตัวเองเราขอโทษนะที่เราแบบรับเอาเรื่องอะไรก็ไม่รู้มาใส่สมองนะคะ แล้วเราก็ต้องพอขอโทษเสร็จนะคะ แล้วก็คิดบวกค่ะนะ คิดแต่สิ่งดีมาพี่เนี่ยนะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้ฟันจะเป็นยังไงก็ช่าง แต่พี่ก็รู้สึกว่า ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเขาก็หายนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะกลับมาดีอีกครั้งเนาะหรือแม้ร่างกายของเราก็ช่างนะคะ วันนี้เป็นวันที่พี่เป็นประจำเดือนด้วยนะคะ เวลาพี่นี่เป็นประจำเดือนค่ะนะคะ ก็จะมีอาการที่แบบว่านะ เหมือนปวดหัวค่ะนะ เราก็ซื้อยามากินแล้วล่ะนะคะ ซื้อความเขาไม่ได้ขอโทษไม่ใช่ยาค่ะเป็นอาหารเสริม แต่มันเพิ่งกินค่ะ มันคงจะใช้เวลาหน่อยนะเขาจะช่วยในเรื่องแต่ว่าช่วยในเรื่องของแก้อาการปวด แล้วก็ลดน้ำตาลลดไขมันนะบวกกับตัวพี่ก็ต้องลดน้ำตาลลด ของมันด้วยกินได้แต่อาจจะกินน้อยลงนะคะ เพราะว่า เชื่อว่าของหวานของมันที่มันกินเข้าไปในร่างกายเขาก็อยู่ในเส้นเลือดเรา แต่เราก็คิดบวกว่า ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็หายนะเดี๋ยวขอบคุณเส้นเลือดนะ ที่ทำให้เรามีเส้นเลือดที่สะอาด แข็งแรงสุขภาพดีสมบูรณ์แบบ ร่างกายแข็งแรงแล้วก็คิดบวกแบบนี้ค่ะเพื่อนๆอ่ะ เรื่องการเงินเหมือนกันค่ะนะวันนี้เงินที่เรามีอยู่เท่าไหร่ก็ช่างนะคะพี่แนะนำเลยค่ะนะให้เอาเงินที่มีอยู่มานับให้หมดเลยนะคะขอบคุณค่ะแล้วก็กตัญญูรู้คุณต่อเขาขอบคุณบอกรักเขาเมตตาต่อเขาค่ะ นะคะแล้วก็รู้สึกดีกับเขาที่เขาเข้ามาในชีวิตเราค่ะที่เขาโหทำไมเราหาเงินเก่งอย่างนี้เนาะจากที่เราไม่มีแต่ทำไมเรามีมากขึ้นมากขึ้น ให้เราจงภูมิใจกับเงินที่ตัวเองหาได้ในแต่ละวันนะคะแล้วก็เอามานับเอามาขอบคุณบอกรักเขาแล้วก็คุณจะรู้สึกดีกับตัวเองแล้วก็รู้สึกดีกับเงินค่ะแล้วเชื่อหรือไม่ว่าทุกครั้งที่คุณจ่ายเงินออกไปค่ะให้คิดแบบนี้นะไม่ว่าคุณจะลงทุนซื้ออะไรก็ช่างนะคะให้อธิษฐานจิตว่าจ่ายไปเท่าไหร่ก็ขอให้ไหลคืนมามากกว่าที่จ่ายนะแค่นั้นแหละ ไม่ต้องเชื่อค่ะแต่ลองฝึกทำเป็นประจำ21วันเงินจะไหลมาเทมาค่ะไม่ต้องสงสัยว่ามันจะมาจากไหนนะแต่เวลาไปซื้อของไม่ได้คาดหวังว่าเงินมันจะมาจากจุดนั้นแต่ให้รู้สึกเลยว่าเงินมันจะไหลคืนมาหาเราแน่นอนค่ะเพื่อนๆนะคะลองทำดูนะทุกเรื่องค่ะคิดบวกทุกเรื่องแม้กระทั่งเรื่องแฟนนะพี่ก็มีเคยพูดถึงแฟนพี่นิดหนึ่งกันค่ะแต่ถ้าเรารู้ตัวแล้วเราก็จะไม่ทำค่ะเรามานั่งโปรแกรมที่ตัวเองใหม่ไม่เอาฉันภูมิเหมือนเรื่องแฟนเนาะในอดีตแฟนมันจะเป็นยังไงก็ช่างนะหรือสามีเราเนี่ยค่ะให้รู้สึกว่าปัจจุบันเนี่ยให้มองหาข้อดีโอ้ย ฉันก็มีแฟนดีขนาดนี้แหละนะตั้งแต่ฉันเคยมีแฟนมาผู้ชายคนนี้ดีที่สุดแล้วนะเขาดูแลครอบครัวเป็นอย่างดีนะใส่ใจครอบครัวมากเขารักเราคนเดียว เหล้ายาปลาปิ้งไปคบเพื่อนเขาก็ไม่คบนะคะอ่ะนี่แหละพี่จะแบ่งปันในการมองหาข้อดีของแฟนเรานะคะว่า ผู้ชายคนที่เรารักอยู่ณปัจจุบันคบกันอยู่ไม่ว่าจะปี2ปี3ปี10ปี20ปี30ปีนี่แหละคือข้อดีของเขาค่ะนะ ผู้ชายร้อยพันคนก็ไม่เท่าคนที่เขาอดทนรับนิสัยเราได้ค่ะนะเหมือนผู้หญิงเหมือนกันค่ะนะ ผู้หญิงมีสามีสามีรับเราได้ แล้วก็เราก็ต้องรับสามีได้ด้วยค่ะนะนี่แหละ นั่นแหละคือคู่ที่จะอยู่ด้วยกันได้นาน คือการเข้าใจกันแล้วก็ให้อภัยกันนะคะ แล้วสิ่งแวดล้อมรอบข้างล่ะพี่นิดอ่ะสิ่งแวดล้อมรอบข้างถึงแม้ว่าเราคืออาจจะเคยมีใครพูดอะไรกับเราแล้วเราคิดว่าเขาทำเรา ก็เขามาติเราเขามาว่าร้ายเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็แค่หนีไปไกลๆค่ะ ก็แค่ไม่ไปตรงยืนตรงจุดนั้น หรือเราเป็นนะ หรือว่าเราเผลอเป็นล่ะ เรากำลังฝึกการคิดบวกแล้วอยู่ดีแล้วก็ไปติเขาว่าร้ายใครอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องถอยออกมานะคะ ถ้าวันนี้เราไม่อยากมีชีวิตที่ ไม่ดี เราก็ต้องปรับเปลี่ยนตัวเองค่ะนะเหมือนพี่ก็เคยเป็นเหมือนกันค่ะพอเรารู้ตัวแล้วว่า นิสัยแบบเนี้ยมันไม่ดี เราก็ไม่เอาแล้วนะเราก็บอกตัวเองว่าพยายามบอกตัวเองว่าให้คิดดีพูดดีทำดีนะ แล้ว มันจะทำให้ชีวิตของเราดีเองนะคะ ครับครับนะ นี้ขอจบคลิปนี้แค่นี้อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe รับความรู้วิธีการคิดบวกค่ะ จะทำให้ทุกคนมีความสุขสบายใจสบายกายค่ะ พอได้แล้วจึงมาแบ่งปันนะคะ ฝึกเป็นประจำค่ะนะ ขอบคุณบอกรักเงินค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเรามีเงินเหลือเฟือนะ คุณก็จะมีเงินเหลือเฟือค่ะ
แม่ลูกเอาไหม